ช่องครั้งแรกของเรานะคะ เราก็จะมาทำเกม Pick a Card ค่ะ ก็จะมีให้เลือกด้วยกันนะคะ2กองนะคะ อันนี้ใบแรกนะคะ แล้วก็อันนี้ใบที่2นะคะ ตั้งจิตตั้งสมาธิดีๆนะคะ วันนี้เราจะมาเจอกันในหัวข้อที่ว่าตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เลยนะ ตอนนี้เขาคนนั้นเนี่ย รู้สึกยังไงกับเราค่ะ สำหรับคนที่เลือกใบนี้นะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าเขาคนนั้นนะคะ รู้สึกยังไงกับเรานะคะ โอเค คนที่เลือกใบนี้นะคะ เป็นไปได้ว่า จะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนเก่าๆนะคะ หรือไม่ก็คนที่จบกันไปแล้ว คนคุยเก่า แฟนเก่านะคะ คือว่าเขาคนนั้นน่ะ ยังแบบ เหมือนกับว่ายังไงอะ ถึงแม้ว่ามันจะจบไปแล้ว แต่เขาอะก็ยังอยากกลับมาปรับความเข้าใจกับเรานะคะ ยังมีการคอยแอบส่องแอบมอง คือแบบยังไม่ได้ตัดใจไปซะทั้งหมดนะคะ ก็ยังมี passion กับเราอยู่ค่ะ ค่ะ เรามา ดูกับคนที่เลือกการ์ดใบนี้กันนะคะ ว่าตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับเรานะคะ โอเค เป็นคลิปแรกเนาะ ก็เอามาทำแบบ ให้เล่นสนุกสนุกไปก่อนเนาะ ดูซิเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนที่เลือกใบนี้คะ โอ้ จากไพ่เนี่ย ของคนที่เลือกกองนี้นะคะ มองว่า อาจจะเป็นคนที่แบบว่ากำลังคุยกันอยู่นะคะกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังพิจารณากันละกันนะคะ ถามว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับเรา เรามองว่า ตัวเขาว่าคิดมากนะคะ เหมือนกับแบบว่าคิดอยู่ว่าจะทำยังไงกับเราดี ตัวเราก็เป็นหนึ่งในช้อยที่น่าสนใจของเขานะคะ เป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตเขาค่ะ แต่ว่าเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยยังยึดติดกับใครบางคนนะคะ หรือ สถานการณ์อะไรบางอย่าง ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่มันเคยจบไปแล้วนะคะ ยังเหมือน มีความนึกถึง ความเสียดาย ความคิดถึง หรือไม่ก็ถ้าตัดใจได้แล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของกลัว ความผิดหวัง แบบเดิมอีกจะเห็นได้ว่าเนี่ยไพ่เนี่ย ขึ้นมา เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้สับนะ ส่วนอันเนี้ยสุ่ม <laughs> ก็คือนั่นแหละค่ะ คือตัวเขาว่าอาจจะยังยึดติด กับเรื่องอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์อดีตนะคะ ก็ให้เวลาเขาหน่อยเนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการ Pick a Card เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่มาร่วมดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ